สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับผมครับช่องไตซิ่งครับ
ไปไหน
วันนี้เราไปซื้อน้ำมันมาครับไปเติมรถครับ6 ลิตรครับ
แล้วทำไมไม่ปลูกอีกจ้าบ้าน
ใส่ L34 ครับแล้วก็ไปซื้ออันนี้ด้วย
เดี๋ยวสักพักค่อยไปใหม่
น็อตตัดโซ่ครับ130 บาท
ไม่ปลูก
ถูกอะไรบอกมันว่าให้เอาไอ้50-60 บาทมันมีแต่มันเป็นน็อตสีดำไอ้แบบไอ้วางไว้ข้างนอกตรงไงอันนี้มันสวมถุงมาอย่างดี เอาเขาไปเห็นหน่อยเขาไปเห็นหน่อยแพงก็ถูก
ก็ไป ไกลหนองท้องนะ
เนี่ยมันเป็นน็อตรูนะนี่
เออมันของยี่ห้อมันของรุ่นมัน
ของฟาร์มเทคหรือเปล่าเออของฟาร์มเทคเอง130โอ้ขาดทุนยับเลยโรตารี่ขายแค่30,000เอง30,000กว่าเอง
อุ้ยให้แกปลูก
กับน้ำมัน6 ลิตรครับพรุ่งนี้ไปปั่นประมาณไร่กว่าครับ ไม่ต้องเติมเยอะมัน47 47ต้อง2 แกลลอนอ่ะ
ตามอยู่
<laughs> โอ้เติมจนน้ำมันเลย สุมาปีแรกอ่ะชื่อเสียงมาก่อนอ่ะเอาลึกๆอ่ะ ไปโชว์ตัดไม้มาอ๋อ40เขาซื้อ40 ตังค์นั่นเอง นะฮะสักกึบหนึ่ง พอแสบท้อง
กินวันชื้นนะ
ไปเลื่อนลบไป
โอ้ยอย่าทำอย่างนั้นเลย
เออแต่ทำท่าเดินไปก็
มันไม่ใช่อะ
แล้วก็บอกเอามาแต่โชคไงแล้วก็เดิน
ดาวทองเมียนหรือว่าดาวทองวะ
ทำไมดาวทองก็เอาศูนย์อ่ะเพราะมันมีไอ้ภาษาคูโบต้าติดกับพรมเลยดิดูดีๆแบบคูโบต้า ติดอยู่เลยดิ
แบบนี้เบอร์ศูนย์โทรตู
โทรทำไมเราก็ถือโอกาสไปเที่ยวไปอะไรด้วยเราอย่าไปคิด
แต่พูดถึงว่าไม่ต้องเมียนเฮ้ยนะมั้ย
ว่าโอ้แค่นี้ไปมันจะหมดน้ำมันเท่าไหร่มัน100 กว่าบาท200ก็ถึงแล้ว
ไม่ เท่าไรหรอกแต่ว่า
เอาตีไปเลยพรม
จ้องเด้งทำ
500น้ำมัน200ก็700เดินเราตัดอีกประมาณ200ซื้อโดนัท100โดนัท100ก็ชิ้นละ25 บาทก็ซื้อมาสัก100 100มันก็ได้5 ชิ้นใช่ไหมมันก็แถมอยู่ชิ้นนึง
อ๋อนี่เคยจะได้ลำ วิศวะกะเราเลยเนาะ
โอ้ปานทุกที่แล้ว KFC ก็ไปหมดทีละพันนั่นเอง น้ำมีโคกมาเป็นทีละพันเลย
เออแต่ลุงน้ำตู้ลุงน้ำซีใบข้าวมันไก่เด้อ
โอ้กินแล้วก็จะไม่อร่อยหรอกสู้ข้าวมันไก่ตานีไม่ได้หรอก
ไม่เลยน้องนะ
มันนั่น
ซีตามอ่ะน้องมันจะงานใจตาม
เออ ไม่ใช่ตามห้างมันเป็นไงตะแกมันเป็นเหมือนพวกคุณหนูกินอ่ะมัน
เออ
ข้าวต้มอ่ะไปเป็นน้ำแต่ว่าร้านตานี่อร่อยเลย อย่างงี้ก็แต่เอ็มแล้ววันนั้นนี่ทางนี้ไทยลงไปกับแต่เอ็มปีที่แล้วไปเนาะ เอ็มโอ้โหสู้กินอยู่ข้างนอกดีกว่า แม้มีช้อนไม่เอาไปล้างน้ำร้อนมันแบบรู้นะสุดท้ายไม่อร่อยหรอก สู้ของตอนนั้นไม่ได้ ฉะนั้นอันนี้นะ MV นั่นน่ะทำ MV นั่นน่ะ
เต็มเลยเยอะสาย
โอปาพยายามวิ่ง
ขับรถพออ่ะ
ได้โอปาวิ่งหนีเลยครับ
เหรอไปโรตัว
เอาคลิปนี้ดังขึ้นมาแจ้งเกิดคลิปแจ้งเกิด <laughs>
อะไรเนาะ
เป็นคนขี้เกียจ
ลำยา
ไปซื้อขากล้องมาเช้ามีเงิน250
อยู่ข้าวอ่ะ
เกี ยจถือเลยเหรอ
ถ้าจะมามันก็ต้องมาวันนี้แหละรถ
อุตส่าห์เข้าไปดู TikTok ดูยอดเงิน
แต่แบบโมงอย่างนี้มันก็ต้องโทรมาบอกก่อนสิ
เอาให้เราเตรียมน้ำเตรียมมันกินแล้วเนาะ
เผื่อเราไม่ได้อยู่บ้านใช่ไหมล่ะ อันนี้เวอร์แล้วรถไอ้เชียวะเรื่องตัวนี้
เนี่ยติงมาตามเรียนเถอะติงเอาไปโคปา จบไปแก้
แต่เองก็นึกทายตีแบบโอ้ยเนาะ
เออเจ้ากินโพดลวกไว้โหลทาตะกี้เรา ลำตาเองติงจรอบของนั้นเมนคนเด้อ
130กับ 130
ลำตาซื้อสดด้วย
มันต้องเก็บอะไรให้เราสักอย่างเนาะดูทรงมาเนาะ
เองก็ถ้าไปเก็บอาบอนนู่เหรอ
แต่เองถ้ามันเป็นเก็บแต่เองถ้าไปโรพานหมุนบาน
บ้าน เวียปรับเองโทรตูไปลงไปเวียปรับ ได้แล้วทางนั้น
ไม่เขาอาจจะมาใส่ให้แต่ว่าเวียดนามมันบานเลย
โอ้วันนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
เนาะมือก็ตาไปยิบกาเรื่องมาว่าไงเลยเจ็บเลย
เสียวันสองวันแรงไปจะคือแต่โปรย
เดี๋ยว8 วันวันนี้น่ะจอด
ครับนอนกลุ้มใจนะพอทั้งเมียครับซื้อรถแล้ว รถอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เครียดก็เครียดไม่ได้ได้10,000ใช่ไหม
รถอยู่ไหนไม่รู้
โอ้ยโอ้โหเพียงเทียด มันอยู่แล้ว
ครับนะครับ130 บาท ตำอวดเท่าแก่หน่อย130ของเก่ามันหัก โอ้โซ่ด้วยครับโซ่ด้วยอันนี้ด้วย โอ้หมดหลายบาทเลยนี่โรตารี่ตัวนี้นี่ขายขาดทุนเลยนี่
อารมณ์โต๊ะก็เพื่อให้
ลืมโอ้ยเอ็งกับบ้านเบิกมือมานะ
อยู่ว่าสารคาม
มันติดหมดติดหมด
มหาสารคาม400,000 400,000 บานหมดเลย
มันไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่มันไม่ใช่คือวันนั้นเอา
ได้อะ
เวลาก็ไปเกือบเย็นแล้วเอา
เออ
แล้วเองพาไปดูอีกปีก็เออมันประมาจะไปคิดอย่างไรอีกเอาแล้วแต่ ใจเองไม่ได้อยาก
ทางมันตู้แต่ไงเนาะมือคลัง
ใจ เองวันนั้นไม่อยากชวนดูคันเดียวหรอกใจจริงพอเองเห็นอยู่ที่ปีบ่าสมาราคาก็มีอีก
นี่ไปไอ้ตัวสารคามมันตู้แต่ไปปรึกเลย
ไปแต่เช้าก่อน ไปแต่เช้าก่อนแล้วก็เอากลับมา แล้วก็แวะด้วยตรงนั้นพอดีเลย
เออ
พอมันโทรกับพี่เรามาแล้วอยู่นู่นปุ๊บบอกโอ้ผมกำลังไปพอดีเลยผมว่ามานี่
แต่บางคือจะเอาไว้เนาะคือจะตัวมือ อาโคกนี่เนาะทำเมียนผ่านหน้าผ่านหลังเลยก็โอเคเฮ้ยปะเนี่ย
เอามีแต่เราไม่เอา
เอ๊ะกระทาจิ๋วสนอมเนาะ
อยู่ดิ อยู่มูดิลวกมาบ้านปืนดิ มีกระด้างปิ้งดิ
ก็นู่นนู่แต่งอันเก่ายังไม่ได้ขายเลยหนูตรง
แล้วก็เสร็จเล็กไปนั่น
เต้เล็กหน่อยแต่บานโยเธอทำเละนะ
เดี๋ยวจะมารับซื้อเพลามันเอาไปทำค้อนตัดแบ่งกันไปปะ ค้อนปอนอย่างดีนั่นน่ะหนักกว่าไอ้ล้อน้ำดีนั่นน่ะ มันไม่เคยหักไม่แต่คดพวกนี้มันจะแข็งมากเลยอ่ะ มาทำค้อนปอนนะ ทำอะไรขายบอกเลย มาซื้อเอา ทำคอนปอน <laughs> ได้แบ่งให้ใช้ ได้แบ่งให้ใช้ จะทำให้อันหนึ่งแล้ว ได้คอนปอนตั้ง 60 อันมาแล้วมั้งอะนะ เอาไม่แน่เด้อ มันหายเนาะ พวกเราไม่ใช่พวกช่างไง แค่เครื่องมือเคยเก็บนี่ เมื่อกี้ไปเจอเสี่ยแจมก็ไปซื้ออะไรนะเมื่อกี้
เดินไปปรึกแล้ว เยอะโทรมาปลาเลย เออ งั้นแน่นอนมาจูนรถ เออ เจ๊ขอตรงนะ อันนี้เยอะหมดดาวเหลือลานทราย ผมมาส่งรถแล้วนะ นี่ จะเธอบาปเอง
มันก็พอโทรหรอก เผื่อมาถึงตะกอง มันถึงโทรบอกเองว่ามัน เราบอกเลขที่อะไรหมดแล้วไง
น่าจะใช่
เมื่อนานนู่นมาอยู่ พี่อยู่ไหนล่ะเจ๊ เนี่ยพี่จะเข้าหมู่บ้านพี่แล้ว ธรรมดา เดือนบ้านเธอ เดือนบ้าน เดือนพร้อมตัวเองเขา เดี๋ยวผมจะเข้าไปเอารถนะ แต่อยู่ไหนแล้ว แต่ถึงไหนแล้ว ไอ้ตาเจ๊ก็ ไอ้ตาตะกี้เราผมกำลังออกไปเว้ยเจ๊ มันจะนี่ถึงหน้าหมู่บ้านเลย เรียนโทรดูเพลงเรียนแต่ตัวเมื่อตัวพาหลานเราที